สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมลาดูกันนะคะ จากกีที่เราทำไปเมื่อวานนะ เพราะว่าเราทำเนยกีไปเพื่อว่าเราจะมาทำขนมวันนี้นะคะ ต้องถามเชฟมิ้งนะคะว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ส่วนผสมของขนมลาดูก็มีวัตถุดิบไม่เยอะก็คืออย่างแรกที่จำเป็นต้องใช้เลยก็คือเรียกว่า besan flour นะคะ หรือ chickpea flour นั่นเอง ก็คือ
อืม ชิคพี
เป็นแป้งที่มาจากถั่ว ถั่วลูกไก่ ถั่ว chickpea อะค่ะ
คืออันนี้เป็นไม่รู้จักเหมือนกันนะว่าถั่วลูกไก่คืออะไร
อืม
เดี๋ยวเราไปหารูปมาขึ้นให้ละกันเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าเอาไว้สำหรับคน healthy
เออพวกสาย healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกิน แล้วก็มีเนยกีที่เราทำกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วใครจะทำเองก็ได้ จริงๆแล้ว original เลยอ่ะเขาใช้น้ำตาลที่เรียกว่าตะกร้า ก็คือเหมือนกับว่าเอาเหมือนกับคล้ายๆ เหมือนน้ำเชื่อมเนี่ยแหละ เอาไปคนคนคนจนน้ำตาลอ่ะ จนน้ำระเหยออกหมด แล้วน้ำตาลก็กลายเป็นเกล็ด แต่วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆก็คือใช้ icing sugar แทนนะคะ
น้ำตาลชื่อชื่อตะกร้า
ตะกร้าตะกร้าสักอย่างเนี่ยแหละอ่าแล้วก็อะไรวะ
ตะกร้าตะกร้านะคะ
แล้วก็ถั่วตามชอบ ถั่ว cashew nut เม็ดมะม่วง หรือว่าถั่วเอ่ออัลมอนด์อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบพวกเครื่องเทศก็อาจจะใส่ผงกระวานเขียวลงไปก็ได้ แต่คือเราไม่ชอบ
เราไม่ชอบ
เราก็เลยไม่ใส่
<laughs> เราคิดเราคิดเองว่าพระพิฆเนศก็จะไม่ชอบเหมือนเรานะคะ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะไปดูว่าทำกันยังไงเด้อไป
โอเค
ทำเลยนะจ๊ะทำเลย
ทำเลยนะจ๊ะ
ระหว่างทำเชฟมิงก็จะ บอกชื่อส่วนผสมไปด้วยนะคะ เพื่อความไม่มึนงงของเราสำหรับคน
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาเปิดเตาก่อน
สำหรับคนที่ไม่เคยทำนะคะ
ไฟแบบปานกลาง ปานกลางปานกลางค่ะ ไม่ไม่สูงนะ เอ๊
อย่างแรกต้องทำอะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือเป็นเนยกีนะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อ วาน อืม
ขึ้นมาสูงๆหน่อยนะคะเชฟมิ้งจะได้ใกล้ๆกล้องนะคะ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย
เหมือนมะม่วงปั่น
อารมณ์ใช่มะม่วงปั่น
คือไม่ต้องรอให้ร้อนใช่ไหมไม่ต้องรอกระทะร้อน
ไม่ต้องรอให้ร้อนก็ได้ค่ะ
โอ้โหมันแตกตัวเร็วจัง
มันก็คือเนยเนี่ยแหละ แต่เนยที่แบบมีแต่ไขมันอย่างเดียว แล้วก็รอให้มัน ละลายให้หมด อยากจะสังเกตได้ง่ายเลยเนี่ย มันจะแบบไม่มี สีขาวๆเป็นฟองๆที่แบบเป็นนมอยู่ในเนยออกหมดแล้ว มีแต่ไขมันอย่างเดียว
เหมือนน้ำมันเลยนะพอละลายแล้ว
ใช่ คือเหมือนน้ำมันเลย รอให้มันร้อนนิดนึงค่ะ
โอ้มีโทรศัพท์ มาต่อนะคะ เมื่อกี้ไปรับโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งอ่ะ
โอเค เนยของเราเริ่มร้อนๆแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งเนี่ยค่ะ อันนี้คือแป้งถั่วลูกไก่ที่บอกนะคะ หรือเรียกว่า Besan Flour B E S A N
นี่โอเค
อันนี้นะ อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย เราจะใส่ทีละถ้วย ทีละ ทีละครึ่งถ้วยก่อน ค่อยๆใส่ลงไปอะค่ะ ไปแล้ว เราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนค่ะ
มันร้อนไหม
ร้อน
อยากรู้ว่ามันร้อนแค่ไหน มันแค่อุ่นๆ
แค่แบบพอให้มัน รู้สึกว่ามันร้อนๆขึ้นมาเฉยๆคนให้มันทั่วๆก่อน พอมันละลายจนหมดก็ค่อยใส่ถ้วยถัดไปค่ะ เราใส่ทีละนิดเพราะว่ามันจะได้คนได้ง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟต่ำนะ
ดูเฉยๆเหมือนไม่ได้เปิดไฟเลยเนาะ แต่พอจับแล้วมันมันก็อุ่นๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าไฟมันแบบมันต่ำ
คืนนี้เราจะคั่วไป ให้ถั่วเนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อนแบบมีกลิ่นแบบเหมือนถั่วคั่วเลยค่ะ มีกลิ่นหอมของถั่วเหมือนอารมณ์เหมือนเนยถั่ว โอเค เราใส่ถ้วยถัดไป โอเค
โอเคทำไมต่อคะ
อืม คราวนี้เราจะเห็นได้ว่า
ทำเออพุทโธ
ตัวแป้งเนี่ย มันเป็นสีน้ำตาลขึ้นแล้ว แสดงว่ามันสุกแล้ว สีเหมือนอารมณ์เหมือน peanut butter ค่ะ เหมือนเนยถั่ว เนี้ย เห็นไหม สีเหมือนเนยถั่วเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย อ่ะ เสร็จปุ๊บ คราวนี้เราจะปิดเตาค่ะ ถั่วนะคะ ถั่วบดหยาบที่เราหั่นสับไปแล้ว แล้วแต่เราเลยว่าจะถั่วอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย
แ
แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ
พอใส่ถั่วแล้วดูเป็นขนมขึ้นมาหน่อย
เออ
แรกไม่เป็นขนมเลย
แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะเอาถั่วอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะ นำไปถ่ายใส่จานนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลค่ะ Are you ready? <laughs> เราจะมาผสมน้ำตาลกันนะคะ มันก็จะแข็งตัวอย่างเงี้ย จริงๆเราต้องเอาออกตอนที่มันยังไม่แข็งตัวขนาดนี้นะคะ แต่พอดีเราทิ้งไว้นานเกินไป
พระพิฆเนศคงจะบอกได้ไหม
พระพิฆเนศชอบกินขนมหวาน
เดี๋ยวนะ
สิบสอง ต้องตัดสามที Yeah. โอเค จะมาใส่ งาดำก่อนนะคะ
ก็จะได้แบบนี้เนาะ ดูซิอ้าวฮิฮิฮิ นะ แบบนี้ ให้มันสับกว่างกันนะคะหรือใครอยากจะปะแบบไหนก็ได้แต่เปิ้ล ตั้งใจว่าจะแปะแบบนี้ เป็นสุดแปะทองนะคะแปะทองนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมลาดู ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำตามก็ลองไปทำตามดูนะคะ สุดท้ายนะคะเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กินกับกูทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย